วันนี้พวกเรา Sweat Tearz กลับมาอีกแล้วกับการแข่งขัน Sweat ทายซึ่งวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันทายชื่อผีกันนะทุกคน แต่ว่าดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันยองหมังสีโซนะครับผมวันนี้จะบอกว่าจาก อี พี ที่แล้วนะที่เราเล่นกันก็คือเป็นทายชื่อ
ศิลปินเกาหลี
คน อ่าศิลปินคนดังเกาหลีนะก็คือตอนนี้เราได้ชื่อรายการใหม่แล้ว Sweat ทายครับผมอ่าตอนนี้ก็คืออันนี้จะเป็นรายการใหม่นะก็คือจะเป็นเหมือนกับเอาพวกแบบสื่อต่างๆที่แบบเกี่ยวกับเรื่องคนดังบ้างหรืออะไรต่างๆนานาที่อยู่ในข้างอยู่ในบ้านเราหรือทั้งทั้งเทศทั้งไทยทั้งนอกหรืออะไรอย่างงี้มาแบบว่าเอามาทายกันประมาณนั้น
วันนี้เราจะมาอยู่ในหัวข้อทายผีกันนั่นเองนะครับผมโดยเกมของเราเนี่ยจะมี
ทำอะไรยังไง
เอ็กซ์ โอ มาให้เดี๋ยวดูใน insert เอาแล้วกัน เอ็กซ์ โอ นะ โดยกติกาเนี่ยคือเกมหนึ่งเนี่ยทั้งสองคนจะต้องกินพริก
จีบู
โดยกติกานะครับเราจะมีรูปภาพผีมาให้นะครับแล้วจะให้ผู้เล่นเนี่ยกดกระดิ่งทายกันเนี่ยกดกระดิ่งไปเรื่อยตามจังหวะ
เออ
อ่ะพอทายกันเสร็จปุ๊บใครทายถูกก่อนเราจะมีสิทธิ์ในการวาง เอ็กซ์ โอ โดย เอ็กซ์ โอ จะอยู่อย่างนี้
อ่ะอยากท้าทายไหมโยนอย่างเงี้ย
ได้โยนได้
แล้วถ้าเกิดไม่ลงอ่ะ
ถ้าไม่ลงก็ถือว่าฟาวไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกติกาโคตรโหดเลยสัส
และเรามีกติกาพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือก่อนเล่นเกมเราจะต้องกินพริกคนละหนึ่งเม็ดหมดเม็ดนะครับผม
งงหมดเม็ดได้เหรอ
ใช่หมดเม็ด
มึงกล่าวตายเลยปะเนี่ยมึงกล่าวตายเลยปะเนี่ยเข้าโรงพยาบาลปะเนี่ย
อืม ก็เห็นบอกว่าบททำโทษเรามันโหดไม่พอไง
กูพูดตอนไหน
ฮะ
กูพูดตอนไหน มึงคิดเองล้วนๆเลยนะ
ผมพูดเองครับ ใครชนะนะครับได้ดื่มน้ำส่วนคนแพ้ก็เผ็ดต่อไปพร้อมยังอ่ะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยไหมโอเคงั้นเราไปรูปแรกกันเลยครับผมไป เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมเกมแรกกันเลยดีกว่ามาแต่ว่าเราจะต้องกินพริกกันก่อน
ได้
เอาเลยนะ มามึงเอาพริกอะไรสีอะไร
เขียวดิ
เกมแรกเอาสีเขียวคู่ไป
ได้ไม่ได้ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สาม ขึ้นจมูก
เริ่มเลยเริ่มเลย เกมแรกเลยไปรูปแรกรูปแรกมา
เริ่มอะไรเคี้ยวให้หมดก่อน
เดี๋ยวให้หมดกันด้วย
จี
เอาเลย
หนึ่งสองสาม เห็นแล้วเหรอ
กดไปก่อน เดี๋ยวนั้น
ถูกต้อง
จากลึก กี่นาที
ถูกต้องถูกต้อง
อ้าวอ้าวอ้าวอยู่ระหว่างกลาง ไม่ได้ครับป่ะ
หนึ่ง สองสาม
ผีกองกอย
เก่งเก่ง
มาเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
ปีตานีครับ
วิหน้าพี่นัทแดงมาก
มา
หนึ่งสอง
โอ้โหเป็ด
เอ้า
นี่นี่
โอเคโอเค
พี่มึงเอาไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมือค่อยหลัง
โอเค หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
ตัวที่อะไรวะ อ๋อ
จูออนไหม
ไอ้ถูกต้อง
อ้าวกึ่งกลางกึ่งกลางกึ่งกลาง กึ่งกลางไม่ได้เฟลแฟลกลับมาใหม่
เอาว่า
นับว่าได้ป่าวะ
ไม่ได้
จิปปู
มา
หนึ่ง
กดก่อน
ยังเอ้ย
เอามือจับหัว หนึ่งสอง
เบล
สอง
จากอะไร
จากอะไรวะ Home Sweet Home
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเสือกถูกด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้ยากที่ตอบอะ
มันจะที่ความไวแล้วเนี่ยเกมนี้ไม่ให้
เกมนี้ไม่ให้
หาได้ อ่า
เอ้เราได้คนชนะแล้วยินดีด้วยคุณได้กินน้ำ คนแพ้ก็ทนเผ็ดต่อไป
ไม่ปวดท้อง
พี่ทันเหมือนจะตายแล้วอ่ะ
ปวดท้องเลยเกมแรกอะ
ผู้ชนะคือรอบนี้คือตังแล้วครับผมอ่ะกินเลย
อันนี้คือรางวัลของคนชนะ
อ่ะเอาเลย
ทำไมโกรธอย่างนั้นน่ะทำไมโกรธจะโกรธใครมาล่ะ
โกรธมึงไอ้เหี้ย หลังจากที่ตังก็ฮิวไปที่เรียบร้อยแล้วดื่มน้ำฮิวไปแล้วแล้วมึงดูสภาพกูตอนนี้
ยังได้อยู่พี่ยังได้อยู่
เริ่มเกมที่สองเลยดีกว่านะครับผม
อ่ะ
รอบนี้สีอะไร
แดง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 
แดงแดงแดง
ครึ่งครึ่งเม็ดพอ
อะไรนะ
ครึ่งเม็ดครึ่งเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดีกว่ามันเป็นจะงอยดิ อ่ะครึ่งเม็ดนะครึ่งเม็ดพอ
ขอให้ครึ่งจริงๆนะ
อ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม อืมกรอบไปป่ะไอ้เหี้ย
ปากสั่น เมื่อกี้ว่าปากมันสั่น
มามา เอามาเอานะ
ลงค่อยหลังนะครับ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
อ่ะขอต่อเลยปะ
อะไรกดก่อนนะต่อ
อ่ะโอเคเอาเอาเลยเลย
เอ็ดเวิร์ดจากแวมไพร์ทไวไลท์
เอ๊
โอ้
ครับผม
ถูกต้อง เอ้ยมึงมึงก็คือเล่นแบบเดิมเลย
ใช่ใช่
ลูกต่อมาห้าสี่สามสองมา ไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรวะ
อ่าตอบนะต้องตอบนะ
ไอเนี่ย ผี ไมเคิลจากสิบสาม Friday สู่สิบสาม ใช่ปะ
มันมีชื่อมันนะ
ไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรวะรู้แค่รู้แค่มันมาจากเรื่องนั้นน่ะสิบสาม Friday อะ
เอาชื่อมันนี่เอาชื่อมัน
ไมเคิล
ไมเคิล
ไมเคิลตัง
อ่ะไอ้เหี้ยไปแล้วเริ่มจากพี่ร้องเพลงอะไร
ฮะ
อ่ะยอมไหมยอมไหม
เอาชิบหายแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ไปหนึ่งมาหนึ่ง
เอาผิดแล้วผิดเลยนะเอาให้โอกาสตอบอีกที
ให้โอกาสตอบอีกทีคุณจะยืนยันคำตอบไหมครับ
ไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรวะ โอเคยอมมาแล้ว
ผีตัวนี้ เขาชื่อว่าเจสันครับจากศพสิบสามครับผม
ถูกต้องครับผม นิดเดียวพี่นัทนิดเดียวพี่อะได้ชื่อเรื่องแล้วแต่พี่ไม่รู้ชื่อมันอ่ะ
อยากถามอย่างหนึ่งว่าไมเคิลคือใครวะพี่
กูน่าจะจำสลับ
มันง่ายไปอ่ะ เอ้ ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ถือกล้องอยู่ช่องบนครับ
คุยเขา
เอายัง
ไป
ถอยหลังครับมือถอยหลังครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
อะไรวะล่ะ
อ่ะตายชิบหายแล้ว
มันมีสองอย่างอ่ะ มันมีสองอย่างระหว่างซอมบี้กับ walker จาก Walking Dead ไอ้เหี้ยแต่กูจำผีไม่ได้จริงว่ะ ถ้าจะเอาฆ่ากาม
ตอบ อัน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 นี้ก่อน อ่ะตอบมา
ซอมบี้
ตอบ
อ่ะ
คุยอะไร
พี่
ไม่สู้หน่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเผ็ดแล้วแม่งหัวแม่งไม่ไปเลยว่ะหัวแม่งไม่รันว่ะ
โถเอ้ยชนะอีกแล้ว
เหี้ยสองศูนย์เลย
นี่นัดช่างน่าสงสาร
ไอ้เหี้ยสองศูนย์แล้วอ่ะ
อ่ะ
มึงกินไปเลยมึงกินไปเลย
หลัง
มึงกินไปเลย
ทิชชู่ไหมเนี่ย
กินนิดเดียวพอเมื่อกี้กินไปเยอะจุก
มึงก็กินไม่เผื่อข้ออื่นว่าตัวเองจะชนะเลยอ่ะ เกมที่สาม เริ่มละ
กินพริกก่อนนะครับ
โอเคมาเอานะ
หมดเม็ดนั่นแหละ
เมื่อกี้ครึ่งเม็ดไปแล้วอันนี้ต้องหมดนะ
เออมาสามสองหนึ่งไป
กินมันเยอะนะ ไม่เป็นหรอก ไม่เหม็นเขียวอะ
ขอเถอะเร็วๆ
มา มือไว้หลังด้วย
หนึ่ง
ตามระเบียบ พัก
เดี๋ยวจะเล่น
อ๋อไม่อ่ะโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ผีนางรำ
ถูกต้องครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
โอ้โหไม่เกี่ยวสิผีนางรำไปผีนางรำไปแล้ว เออ
มันมาจากเกมปะ
มาจากเกม Sweet Home ครับเป็นเกมของเมืองไทยได้ระดับโลกคนเล่นกันเยอะแยะนี่เป็นไง
เย้ข้อมูลเขาแน่นว่ะ เอา
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่ไม่ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
โดนไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะ
D.
มา
หนึ่ง สองสาม
แอนนาเบล
ถูกต้องครับ พี่พี่ตกเฟรมพี่พี่ตกเฟรม
ไม่ไหว
โอเค เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ง่ายง่ายทุกอันแหละ
มาแล้วมาแล้วเกมต่อไปมาแล้ว
นะประกาศขึ้นมาแล้ว
เอางี้เอางี้ไม่ต้องถอยหลังจับหูดีกว่า
เออ
หนึ่งสองสาม
ชื่อเฮียอะไรอีกวะ
อ่า
อันชื่อหนังก็ได้นะ
ไม่ได้
เออ อนุโลมไง
อ่าให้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 
ชื่อเฮียอะไรวะ
เอา
พี่นี่ให้ชื่อหนังแล้วนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
ไอ้เฮียกู
เอาตังน้ำตาไหลทำไมอ่ะเพื่อน
เผ็ดเหมือนกันนะ
ไอ้เฮียอะไรวะ
ได้ไหม ได้ไหม
อิด
อ่าถูกต้องครับได้ในที่สุด
เอานี้แล้วกันใกล้ๆ
ไม่ไม่คิดจะกันไม่คิดจะอะไรหน่อยอ่ะ
พี่ไม่ดักทางมันหน่อยเหรอ
เอาเนี่ยอะไรที่มันใกล้ๆกูอ่ะเอาก่อน หวังว่าตอนเนี้ย กูอ่ะแค่ได้ฮิวตอนเนี้ยกูก็ยังดี อ่ะ เอาอันนี้ยังเหรอ
ยังยัง
รีบรีบรีบ
เดี๋ยวมือจับหูครับ
อ่ะนะรูปต่อไปห้า
ตัวตรงตัวตรงด้วย
ไอ้เหี้ยมันปวดท้องนะเนี่ยตอนเนี้ย
หนึ่งสองสาม
ไหนเนี่ยขอขอเงยเงยเงยนั่งขึ้นหน่อย อ้าวก็ตัวเดียวกับเมื่อกี้นี่
ไม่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 
คนละภาค
ผมไม่รู้ว่ะ
ลาตีสวีทโฮม
เออ
ถูกต้องครับ
ได้ปะ
เออได้
ได้
อ่ะมา
ไปไกลเลย
มานะ
เฮ้ยเกมนี้มันสูสีว่ะหนึ่งสองสาม
อืมไม่เกี่ยวไม่ทัน อะไรวะ
อันนึงนะขอดูใกล้ๆได้ปะ มองไม่เห็นปะ
ได้ได้ได้
เหี้ยผีเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนในซีรีส์อะไรอย่างงี้เลย
นี่แค่ผีเหี้ย
ใช่ปะวะ
เอาตอบก่อน เสียเวลาเร็ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนไอ้แมทที่แล้วมึงตอบอะไรจูออน
จวนจวน
อันนี้น่าจะ
ผีไทยเปล่า
ซาดาโกะ
ผีไทย
ไม่ใช่ครับ ตังคุณมีโอกาสได้ตอบ
แต่ขอดูรูปใหม่ดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตูนมันบอกใบ้มาแล้ว
เออ
ขอดูใกล้ๆได้ไหม
ไม่หูดับแล้วไงเห็นหูดับหมดละ
เมื่อกี้ตูนมันบอกใบ้มาแล้ว
แต่ขอใบเมื่อกี้ใหม่ดิอะไรวะ
ไม่พูดแล้ว
อ่าไม่พูดแล้วไอ้เหี้ยพอแล้ว
แค่ผีไทย
ผีเหี้ยอะไรวะ
ผีไทยด้วย
พี่ไทยพี่ไทย
เอามั่วไปเลยบุปผาราตรี
ไม่ใช่ครับ แม่นาค
ไง
ฮะ
ว่าแล้ว
รอ
ใช่คือไม่ได้เอาเอกลักษณ์มันมาเอกลักษณ์คือมือยาวและอุ้มลูกฉัน
มือหน้า
เนี่ยตั้งแต่ดู
ไม่เอามาแน่นอนเพราะว่าตุ๊กตตอบได้
มัน
ไม่เคยเจอแม่นาคใส่ชุดขาวอ่ะ
เออใช่
แม่นาคภาคใหม่ปะ
น่าน่าจะภาคใหม่นะ
ไอ้ที่ที่แบบแม่นาคสะใภ้พระโขนงอะไร
ที่มันฉาย
อ๋อ
สักอย่าง
เออ
อาการมันเป็นยังไงคะ
หน้ามืดครับตอนนี้หน้ามืดแล้วปวดท้องหนักมาก
A few moments later.
จิปู
อ่ะ เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ไม่คาดคิดขึ้นนะครับพอดีพี่นัทของเรานะครับได้ เหมือนกินพริกมากเกินไปแล้วก็ มีการปวดท้อง หน้ามืดก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตให้ดูก็ตามนั้นเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีคำเตือนไว้ก่อนนะว่า น้องๆหนูๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยอย่าไปเล่นกันนะพริกเนี่ยไม่ควรจะกินเปล่าๆนะครับ ควรจะไปกินกับไส้กรอกควรจะไปอยู่ในอาหารอะไรอย่างนี้
ควรไปอยู่ในอาหารที่แม่งแบบว่าที่แม่งแบบว่าผัดปรุงมาเรียบร้อยแล้วอะอย่างนั้นอะ
ก็
เพราะว่ามันจะแบบมีความปลอดภัยอะไรอย่างงี้กว่าเนาะ
อ่านะครับผมก็เสียงของวิญญาณก็ได้มาบอกเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าผมเป็นผู้ชนะ
เย้
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับและใครที่อยากให้เราทำอะไรอยากให้เราทายอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเราจะยินดีทำตามสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องตลอดนะครับแล้วก็ขอเตือนอีกครั้งนะครับอย่าเอาไปเล่นกันนะครับผมน้องๆหนูๆนะครับ อย่าไปเล่นกันแล้ววันนี้ผมก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนื่องจากต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลครับสวัสดีครับ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียง